ดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องมามากินข้าวด้วยกันวันนี้แกงผักกาด มีคลิปนี้ใน อี พี หนึ่งนะเจ้าเนอร์มา กินข้าวกับแกงผักกาดกันอืม ก็เข้าไว้ก่อนเนาะ เปิดพัดลมมันจะเย็นมาพ่อแม่พี่น้อง แกงผักกาด แกงปู้เขียวหางดอก อืม เอาปลาแห้งปลาแห้งตำเข้าไปใส่ตัวเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ใส่หอมแดงนักๆข่าตะไคร้ เหมือนแกงใส่ไก่อะเจ้าไปพัดน้ำพริก อืม มันยังไม่แหลกกับบะยอมเด้อ ว่ามันได้ทำคลิปสักกำ ติดงานเจ้า แกงปูเขียวหางดอก กินปลาก็ระวังก้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแกงใส่ไก่ใส่หมู แม่เจ้านางใส่ปลา เปลี่ยนจากนั่นมาเป็นปลาเจ้าเน้อ แมวก็ฮ้องถึง กินข้าวกับปลาทูไปแล้วก็ยังฮ้องอยู่แมว ข้าวนึ่งเหลือตะวา เอามาอุ่นเจ้าพ่อแม่พี่น้อง แป๋งเป๋นข้าวเย็นเนาะ เสียดายมัน บ่มีต่งมีนา ปลูกข้าวก็บ่เป็น ประหยัดได้ก็ประหยัด ซื้อเอาข้าว มีต่งก็อยู่บุรีรัมย์มันน่ะ ไปยะกำได้เนาะ โอ้ย ลำพ่อแม่พี่น้องเลย ข้าวคนเดียวก็ลำ เดี๋ยวมีภารกิจเจ้าต้องรีบกินข้าว ลูกค้าจองดูดวงจากนิวซีแลนด์ สามคน ดูทางออนไลน์จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์จ้ะ อยากได้สูตรอาหารเหนือ ถามมาได้นะเจ้า นะ <laughs> กินข้าวมันไก่
หมดแล้ว
เอากินแกงผักกาด แม่เจ้านางชอบอาหารเมืองเจ้า
Hello baby. Hello baby.
แต่พริกห้าแกนบ่ได้เผ็ดแต่เผ็ดว่ะ พริกนี่เผ็ดสลบ ซื้อมาว่าเอาใส่ผัดกะเพราให้ลูกค้า อืม ลำพ่อแม่พี่น้อง กินผักเยอะๆ ขับถ่ายดี อืม อืม ลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง ไปก่อนเด้อวันพรุ่งมาพอปอม มาพอว่าแม่เจ้านางจะทำอาหารเหนือหยัง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์นะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า